แค่พูดได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพูดเป็น ใช่ครับ เรามาถึงจุดที่การพูดเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเราไปแล้ว ประชุมได้ทุกที่ พูดได้ทุกเวที present ได้ตลอดเวลา
Speaker ก็คือ great information หรือข้อมูลที่ยอดเยี่ยม
ถ้าคุณพูดได้ดี สะกดอารมณ์ผู้ฟังได้ นั่นแหละครับ คือโอกาสในการที่คุณจะเติบโต โอกาสทางสังคม โอกาสในหน้าที่การงาน และถ้าคุณกล้าพูด คุณจะขายอะไรก็ได้ คอร์ส TrianTheTrianer เพราะทุกที่คือเวที ผมจะสอนอะไรบ้าง หลักการแรกการสร้างความมั่นใจ ที่ผมเรียกหลักการนี้ว่า grounding
ใครนี่ครับเป็นปัญหาแบบนี้ครับที่ก่อนขึ้นเวทีเราค่อนข้างผวา ค่อนข้างไม่แน่ใจค่อนข้างกลัวมีไหม
อันที่สองคือการที่คุณนั้นจะเข้าใจขบวนการ sequence ของเนื้อหา ว่าจะพูดอะไรก่อนอะไรหลัง ควรพูดอะไรไม่พูดอะไร
ระหว่างพูดเนี่ยผมต้องจินตนาการใส่หมวกอีกหมวกหนึ่งเป็นคนฟังด้วยว่าถ้า Albert มันพูดแบบนี้เนี่ยตอนเนี้ยฟังแล้วอ่ะ เนื้อหาแม่งโดนไหมวะ
อันที่ 3 การเชื่อมต่อและ connect กับผู้ฟัง ให้ผู้ฟังติดตามและอินไปกับเรา ให้เขาคล้อยตามในสิ่งที่เราพูดและอยากฟังเราต่อเนื่อง
คุณรู้หรือไม่ว่าเขาไม่ได้มี sense แค่การสัมภาษณ์นะ เขาต้องมีเรดาร์มอง คนทางบ้านด้วยนะ คุณเคยสังเกตไหมหลายหลายครั้งเขาหันกลับมามองคนทางบ้านและคุยกับคนทางบ้านเพื่อให้คนทางบ้านแม่งไม่ออกไปเปลี่ยนช่อง
4. การวางตัวให้มีเสน่ห์ ให้ดู professional ไม่ว่าคุณจะพูดบนเวที หรือคุณจะ present งาน 5. การที่คุณจะใช้น้ำเสียง การจะใช้น้ำเสียงให้เสียงดังฟังชัด การพูดจังหวะจะโคน แล้วก็พูดให้เน้นคำเพื่อให้มันมีเสน่ห์ในเสียงคุณ ไม่ monotone ไม่น่าเบื่อ
It's very common among highly creative people, both artists and scientists, and I'd like to give it a name. Slow motion multitasking.
อันที่ 6 นะครับ คือการใช้ inner การดึงอารมณ์ให้ผู้ฟังเนี่ยสัมผัสถึงอารมณ์คุณได้ ไม่ว่าอารมณ์จะเป็นสนุก อารมณ์จะเป็นความรัก หรืออารมณ์จะเป็นมุ่งมั่นทำให้เขาสัมผัสถึงอารมณ์ที่คุณอยากสื่อถึงเขาได้ 7. การเปลี่ยนสภาวะของคนฟัง บางครั้งคนฟังจะอึน จะหนัก จะเบื่อ ทำยังไงให้เขาตื่นตัวได้ นี่คือการเปลี่ยนโฟลว์ของห้อง
Training ของผมมันไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว แต่บางทีการจัดเวิร์กช็อปบางอย่าง การทำให้เนื้อหามันมีเขาเรียกว่าชีวิตมากขึ้นจากแค่เนื้อหาเนี่ยคือหน้าที่ของเรา
8. การสร้างสภาพแวดล้อมในการเรียน คุณจะได้เรียนรู้ว่าการเขียน flip chart ยังไง การทำ PowerPoint ยังไง การใช้แสง เสียง จัดโต๊ะ จัดเก้าอี้ เพื่อให้เหมาะสมในการเรียนมากที่สุดของคนฟัง เพื่อให้เขาอินกับเราและเรียนรู้ได้ดีที่สุด เน้นเลยนะครับว่างานสัมมนานี้เป็นเวิร์กช็อปแปลว่าคุณจะได้ขึ้นเวที ได้มีการพูดคุยกับคนฟังในห้อง แล้วก็ได้ใช้หลักการที่ทำให้คุณได้เข้าใจจุดบอดของตัวเอง ก็คือเขาเรียกว่า feed forward เพื่อให้ได้รู้ว่าตรงไหนที่คุณต้องปรับปรุง ตรงไหนที่คุณทำได้ดีอยู่แล้ว
และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องซ้อมตั้งแต่ต้น เนื้อหาแม่งผ่านละ แต่คุณไม่เคยรันเนื้อหาผ่านคนนี้ คนฟัง
ความสำเร็จมันคุ้มเชื่อผม และเจอกันในสัมมนาครับ